วันเดือนปีอ่านยังวะ
อ้าว
อ่านแล้ว
อ่าแล้ว
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Thomas Taw ในเกม Dead by Daylight นะครับวันนี้เรามาอยู่กับแขกรับเชิญนะครับคุณแพนดาดานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ครับแพ
ชื่อนี้ได้แต่ใดมาครับเนี่ยชื่อแพนดาดา
ก็ จริงๆแล้วไม่ใช่แพนด้าครับผม
แล้วคืออะไรครับ
เป็นหนอนครับ
หมอนฮะ
ฮะ
หนอน
เปล่า
เอ้า
เอ้ายังไง
<laughs> อะไรของมึง
เอาเป็นว่า ไปเล่นกันดีกว่า อย่าสนใจเลย
กดไอ้ท่าน
กดแล้ว
ยัง
เอายัง
โอเค เดี๋ยวรอเจอห้องดีกว่า ตรงนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะว่าในชีวิตจริงอ่ะ คนเรามันก็เจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆเหมือนต้นถั่วงอกอ่ะ มันไม่มีอะไรเลยกูจะพูดทำไม
มึงเปรียบให้เป็นต้นทรงต้นสนก็ได้ไอ้เหี้ยโดนลมพัดนี่ปลิวเลยชีวิตกูเนี่ย
เฮ้ยเจอห้องแล้วว่ะโอ้โห
อ้าวเจอแล้ว จะตกใจทำไมเจอห้อง
โอเค ปิงผ่านครับเดี๋ยวรอคนมาครบแล้วก็ เริ่มกันเลยดีกว่านะ เฮ้ย
อ้าว
ลันซิตอแบทอ่านว่าอะไรวะอแบททรอย โควินฟาร์มครับ เราเจอเรื่อยนะบอกไว้ก่อนนะแมน
โอ้โหไม่ต้องบอกกูแล้ว
เอ้ยแมนแมนแมนซ้ายมือเอ้ยไม่ใช่มึงนี่หว่า งั้นกูจัดคนเดียวละ repairing ครับกำลังซ่อมอยู่ เฮ้ยกูเจอแมนแล้วแมนเลี้ยวขวาแมนเลี้ยวขวาแล้วตรงมา ตรงมาบ้านอะแถวบ้านอะ แมนมึงหายไปจากรัศมีกูไปไกลแล้วล่ะ เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูใช่ไหมแป๊บนึง โอ้ยโอ้ อะไรอะ ไม่ยาโคตรเทพ สเต็ปสุราเมลัยมาก มันเห็นกูวะเนี่ย <laughs> มันไล่กูแล้ว
มันไล่มึงใช่ไหม
เดี๋ยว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 โอ้ยโยนรถเจ้า Holy fuck โอเคโอ้โหโชว์เซียน โชว์เซียนเหมือนเรียนมา คือตอนนี้มึงทำอะไรอยู่นะแมน
กูแอบอยู่ในตู้
เฮ้ยระวังตู้ระเบิดเลย อยู่นานๆอ่ะ
มันเปิดตู้กูแล้ว
<laughs> จริงปะ
ยัง
ไอ้เหี้ยตกใจด้วยว่าของจริง
ไม่ได้เปิดมันเปิดอีกตู้นึงแล้วมันเดินไป
<laughs> กูอยากมีแคม
เฮ้ย เฮ้ย
กูอยากได้แคมมึงมา
ไอ้ มันกลับมาเปิด
สรุปคือมึงโดนแล้วใช่ไหม
เหี้ยจริง
โดนแล้วเหรอ
เออ
กูเห็นแล้วโอ้โหใต้ดินห้อง VIP bye bye ลาก่อน กูจะชีวิตส่วนที่เหลือของมึง
ไปสิ
โอ้โห
กูไม่น่าอยู่เลย
ทำไมมึงไม่ออกมาตั้งแต่มันเปิดมาเป็นกูนี่กูแบบออกมาตั้งแต่แรกแล้ว โอเคโอเคเดี๋ยวซ่อม gen รอให้แล้วกัน ใกล้แล้วใกล้แล้วทางนึง คือมันเฝ้าไหมอ่ะ
เบาดิ
งั้นลาก่อนนะ จริงไหมเนี่ย
จริง
เฮ้ยมันไปไล่เพื่อน ใช่ปะ
ใช่
มันหลอกเหรอ
หลอก
โอ้คัมภีร์พระไตรปิฎกเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยมันต้องมีทางเลือกอยู่แล้ว
อย่า
พระเอกอะ มันไม่ตายง่ายๆหรอก เสียงมันอยู่ใต้ดินน่ะ
ใช่ใช่มันอยู่ใต้ดินมันอยู่กับกูเนี่ย
เปิดตู้เล่นด้วยเหรอ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยมัน มึงจะเฝ้าอะไรขนาดนั้น
ไม่อยู่ ไม่อยู่แล้ว
ยังมันอยู่กูดูมันอยู่
อ้าว อยู่อีกแล้ว
ได้ได้ได้เอา
เรียบร้อย
มึงปล่อยทำไม
ไม่ปล่อย ระวังด้วยนะเพื่อน
ดูดูดูกูวิ่งวิ่งรันรัน มันกดอะไรของมันเปิดตู้ อ๋อมันหามึง รัน โอเคเราเนียนแล้วครับ น่าจะรอดจากสิ่งชั่วร้ายได้ ตอนนี้ generator เก่าเรายังอยู่ดีครับ ไป run โมริ run เอ้ยเดี๋ยว อย่ามองตาได้ไหมเธอโอ้โหมาจริง ไม่อิงนิยาย หวังว่ามันจะไม่เห็นผมตรงซอกเล็กเนี่ย เห็นปะเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ตอนนี้เห็นแล้ว
ยัง
เห็นแล้ว
ยัง
ระวังมันดักมันดักระวัง
ยัง
วิ่งดิวิ่งดิ
ยังคงรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน กูขอเวลานอกเฮ้ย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 
ดักดิดักดิวิ่งวิ่ง
ช่วยกูด้วย ไอ้ ไม่พ้น ไม่พ้น
กลัวไม่พ้น
พ้นพ้นพ้นโอ้โหเซียน น่ะ
ระวังระวังมันมามึงแล้ว
เป็นไงล่ะ เอ้ยกูติด โอ้ยเลือดไหลด้วย
ไปเร็วไปเร็ว
อุจจาระตะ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 ระ
เฮ้ ยกูเสียวแทน
เฮ้ยเฮ้ยมันตามอ่ะ
ตาม
กูไปแล้วได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อย่างนี้อย่างนี้รัน โมริรันกูวิ่งแป๊บ โอเคครับถึงประตูแล้วแต่มันตามมาว่ะ อ๋อกู come back ก็ได้ come back โอเคครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆมันจะถึงทางออกแล้ว มึงยังมานั่งซ่อม gen ต่อเนี่ยมีกระจิตกระเจียวมากเลย โอเคกูซ่อมด้วยแต้มกูโคตรน้อย <laughs> อีกูเอง อีเม็ก มึงไม่รู้ว่ากูเสี่ยงตายขนาดไหน คือแบบกูลงมาช่วยมึงอะแมนแล้วมึงแบบ ทอดทิ้งกูอะ คือ
โอ้โห
น้ำตาแทบ กระเซ็นออกมา ดีนะแม่งไปเปิดตู้เฉยเลย โอเค คือแต้มเจนเราเอ้ยอ๋อตกใจ แต้มเจนเราโคตรน้อยครับ น่าจะเหลือสักเจนสองเจนให้เราลองซ่อมดูนะ
ก็ยืนตรงเสาน่ะ
เฮ้ยมีคนเปิดประตูแล้วว่ะใช้ได้ใช้ได้
เปิดนานแล้ว
ใครวะ เกมนี้กดแท็บไม่ได้ด้วยเนี่ย
เอาแล้ว
เอาอะไรเอาอะไรวะ
เพื่อนมึงไปแล้ว
ไปไหน
เฮ้ยไม่เจอผีไม่เจอ
มันเจอกู อันแรกไม่ได้แดก ไปประตูนึงละไปประตูนึง เป็นไง เขาเรียกว่าจีเนียส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันใช่เหรอ
ตามมึงว่ะเพื่อนมึงรอดแล้ว
เฮ้ยไม่ได้เราต้องรอดด้วยกันหมด มันไม่มีหรอกว่าที่ กูจะตายคนเดียวนั่นแหละเพื่อนยังอยู่นู่นอยู่เลย เฮ้ยเฮ้ย คือมันตามกูทำไมวะ มาปะมาปะไม่มาวะ ไม่มาเรากลับ เอ้ยประตูอยู่ไหนอะ
เพื่อนมึงมันตามเพื่อนมึงอยู่
ขอบใจมากที่บอก โอเคถึงประตูแล้ว เอาแต้มหน่อยซ้อมเจนได้โคตรน้อยเอ้ยหรือมันมีหลุมวะ เออว่ะ ไปรอหลุมดีไหม <laughs> คือไม่ได้ซ่อมเจนแหละแบบ ซ่อมเสร็จอันนึงแล้วก็ ลงไป
ตามเพื่อนมึงอยู่ เพื่อนมึงอยู่
อ้าวเต็มแล้วเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีจิตใจที่ดีพอ
เพื่อนมึงซ่อมเจนอยู่อ่ะ
ตรงไหนวะ ตรงไหนเอ่ย
ตรงไหนเนี่ยกูพูดไม่ถูกเลยกัน
อ๋อเห็นแล้ว
เสร็จละ
เอา โธ่ออกก็ได้ ไว้ตาหน้าดีกว่า ไปไปไป รัน ฮึบ ออกดีออกดีแม็ก เฮ้ย เซ็งเลย แต่จริงๆแต้มเจนก็เต็มแล้วแหละคงไม่ต้องเอา โอเค survive ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ
โอ้โห EA แท็กมึงจะเอาเท่าไหร่เนี่ยฮะ
ใคร
จะมาหาของติดไม้ติดมือกลับไปอีก
<laughs> โอเค โอเคมันต้องต่ออ่ะ คือรอบเดียวเนี่ยคลิปมันจะสั้นเกินไปไง ต้องอย่างต่ำเนี่ยต้อง2 รอบ นะ ไอแมนกด
กดแล้วไม่ใช่เหรอ
กูไม่รู้อ่ะ
กดแล้วอันนี้กูกดแล้ว
<laughs> อันนี้กดแล้วใช่ไหม
อันนี้กูกดแล้ว
<laughs> โอเคโอเค
อันนี้กูกดแล้ว
<laughs> โอเคงั้น เรา ตัดไปตอน เขา อะไรนะเริ่มเกมดีกว่านะ จุบเฮ้ย คือมันแบบโควินอีกแล้วไง Torment
แล้วเหรอ
Creek ล่องหนว่ะรอบเนี้ย <coughs> แมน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 นี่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 
รู้ได้ไงวะ
มาตามพี่เมกมา คือตรงกลางเลยเป็นแหล่งศูนย์รวมพันธุ์สัตว์ป่า เราต้องมาซ่อมก่อน ไม่งั้นน่ะ มันจะอันตรายได้โอเคเดี๋ยวกูซ่อมมุมอันตรายให้แล้วกันมา ด้วยความเคยแรงหนึ่งไง มึงก็ไปไหนแล้วมึงก็ซ่อมสักด้านสิวะ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยมาว่ะเฮ้ยมา เจมมาเจมมา คือ มาแน่นอนอ่ะมึงจะมาหมกตรงตูดกูทำหอยอะไรล่ะ คือมาแน่ๆ เอ้ยอยู่ขวามือขวามือเราขวามือเราเอ้ยข้าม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 กูติดมึงกูติดมึงถอย
กูติดมึง
ไอ้เพื่อนโดนไล่เพื่อนโดนไล่เพื่อนโดนไล่ใจเย็นใจเย็น เรียบร้อย มึงใช่ไหมไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยไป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  นี่ตามมาตามมาตามแมนแมนเลี้ยวขวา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 เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนี่นี่เจนนี่เจนนี่เพื่อนซ่อมอยู่เพื่อนซ่อมจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว run run โมริ run กู ไม่ใช่กูไม่ใช่กู เราต้องรอดเราต้องรอด เฮ้ยได้วะ
กูรอดไหมเนี่ยกูรอดไหมเนี่ย
รอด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 มาไล่เพื่อนมาไล่เพื่อน คือกำลังเนียนอยู่อันนึง อย่าลากมา อย่า come back come back สุดยอดเดี๋ยวทำเจนให้เสร็จ อีกนิดนึงนิดนึง คือมันไล่เพื่อนอยู่ว่ะใช้ได้ใช้ได้แมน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 กลับไป gen เดิม gen เดิม gen ที่เราเอ้ยเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นนะตามมาเอ้ยติดกูติดมึงอีกแล้วกูติดมึงตลอด โอเคครับเอ้ยมันมาว่ะมึงไปที่อื่นไป ให้แรงหนึ่งเขาต่อสู้กันเอง นะ ต่อสู้ก็เฮียแล้วแอบอยู่ โอเค นี่ ในเฮ้ย เมื่อกี้กูเห็นเพื่อนบินได้วะ
เดี๋ยวเลย
ต้องไป replay ต้องไป replay บอกเลย อันนี้จริงจัง อ้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่า มันอยู่ข้างในตามมาแมนข้างหลังแมนอันนี้จริงจังอันนี้จริงจังข้างหลัง come with me
ไอ้เหี้ยเพื่อนเหี้ย
ไม่ใช่มันยังไม่มา
เอาอย่ามา
อย่าตกใจนี่เจนมาวิ่งไปแตะกันเลยวิ่งไปแตะกันเลย
ไหน
หน้าตรงหน้าเราอะ เห็นปะเออน่ะตรงที่มีที่แขวนอะ เลยไปหน่อย
โอ้โหเอสเคเลยนะ
เด็ดเคเลยเหรอเฮ้ยมัน คือเพื่อนมันหนียังไงวะ โอเค มันยังไม่มามันยังไม่มา เราเนียนเนี่ย เราเรียนมาดี คือแบบหลบหนีตั้งแต่อนุบาลอะ
หลบอะไร
ไม่รู้กูพูดไป จะมา
หลบอาจารย์
คือแบบอย่าชงแบบนี้ได้ไหมแบบ ถ้าชงแบบนี้มัน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเพื่อน
ตกใจหมด คือจะบอกว่าชงแบบนี้มันดื่มไม่ได้ไง
ไม่ไง กูจะเรียกมัน
เฮ้ยเพื่อนกูรู้งานมึงไม่ต้อง Don't touch me โอเคครับ เดี๋ยวเรา
ไม่โอเคเท่าไหร่ผีมา
โอเค
กูหนีไม่ทัน
กูทันไง <laughs> บายบายนะจ๊ะ เอ้ยไม่ใช่มึงเพื่อนโดน นี่คือมาตรงที่เจนเสร็จเมื่อกี้ได้ไหมบ้านสี่เหลี่ยมอะ บ้านเล็กอะ come on come on
ปั้นเล็กอีกอะกูไม่ค่อยชอบเลย
<laughs> มาก่อนเถอะนะ ไอ้เนี่ยนะตรงมา เรื่อยๆเห็นเจนไหม เออนั่นแหละไม่ใช่ VIP จะพูด VIP โปรซ่อมอยู่มือโปรซ่อมอยู่ คือกดเกรดทุกครั้งอะ ไม่เกรดนี่ย้อนไปย้อนดูคลิปได้เลยเกรดแน่นอน
แต่กูจะระเบิดให้มึง
เดี๋ยว <laughs> อย่าทำแบบนั้น
เอาโป
โอ้ยตกใจหู
ไง เป็นไง เกือบระเบิด
<laughs> อยากมีแคมมึงมาวิ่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 งมาเหลือเจนสุดท้ายแล้ว เจนสุดท้ายของจริง เราจะเป็นไทย เราจะพ้นภัย โอเค repair ครับ ซ่อมบำรุงกันต่อไป นี่โอ้โหยังเกสอยู่อะ ขอถามหน่อยว่า จะออกประตูไหน
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> ยังอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้
เฮ้ย
โอเคทำสมาธิ มันเจอเพื่อนมันเจอเพื่อนเห็นไหม ไป ออกอันนี้ตามมาตามมาประตูใกล้ประตูใกล้หน้าหน้าหน้าใครจะไปทันพี่แม็กอย่างผม มีทั้งอะดรีนาลีนทั้ง burst sprint ไอ้แมนแมนมาเปิดแมนมาเปิดเดี๋ยวไหม คือแต้มเต็มแล้วอะแมนแมนอยู่ไหน แมนมึงวิ่งไปไหนแมน คือแมน
อ่ะ
มึงไปไหน
เปิดประตูไก่
<laughs> มันคืออะไรการไปประตูไกลเนี่ยฮะ มันคือเจ้าแต้มใช่ไหม
มันคือผีฮะกูอยู่ไหมเนี่ย
มึงกลับมาประตูใกล้เดี๋ยวนี้เลยนะนี่คือคำสั่ง
อยู่ตรงไหนอะเพื่อน
This is order ที่ที่เราซ่อมตอนแรกอะที่อยู่ข้างๆบ้านอะ บ้านที่ปลูกผักอะเอ้ยไม่ใช่ที่ปลูกที่มีอะไรวะลืมที่พูดไว้ตอนแรกเอ้ยแมนกูเหมือนเจอมึงลิบหลีลิบหลีวะไหนวะ ไหนวะ หายไปแล้ววะ เห็นบ้านไม้ไหมอะบ้านใหญ่อะ เห็นไหม
ทำไมบ้านใหญ่อะ
ใช่ ฆาตกรอยู่ที่นั่น
เอาไอ้เหี้ย
ไม่แต่กูก็อยู่ที่นั่นไง
เอา แล้วมึงจะให้กูไปหา
ไม่ก็เดี๋ยว นี่เห็นนะเพื่อนออกแล้วน่ะ เอ้ยประตูอีกฝั่งหนึ่งโล่งแล้วเว้ย อันนี้คือเรื่องจริง
เปิดแล้วเหรอ
เพราะว่าผีมันอยู่ประตูฝั่งนี้ ฆาตกรนี่ผีไม่ใช่ผี
ไม่
อะไรไม่
เพื่อนลงไอ้นี่ไป
เพื่อนจะลงหลุมเหรอ
ว่าเพื่อนลงหลุมไปแล้ว
ลงไม่ได้หลุมมันลงต้องลงคนสุดท้าย หรือไม่ก็ต้องมีกุญ
แล้วมันออกไงวะ
ประตูเปิดแล้วนี่ไงกูเปิดมาแล้วที่หนึ่ง
ออกเลยกูเปิดแล้ว
ป่ะ บายบาย รอบนี้
ชิว
มึงไม่ทำร้ายกูรู้สึกดีใจมาก นะ
ชิว
ไหนมาดูคะแนนนี้ รอบที่แล้วโอ้โหเนี่ย คือ ไม่ใช่ว่ะคุณไม่ได้ที่หนึ่ง
ไปได้ที่หนึ่งวะ
น่าจะเป็นแจ๊สก็อต โอเคนะครับสำหรับคลิป Dead by Daylight part นี้ขอจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครที่ชอบคลิปผมอย่าลืมกด Like Share และ Subscribe นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับจุ๊บๆสวัสดีครับ